วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิก เวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องหนึ่งซึ่งมีความสำคัญ ก็คือก็คือเรื่องโรคกระดูกพรุนพรุน นะครับ คือโรคเกี่ยวกับมวลกระดูก ของกระดูกลดลงมวลมวลของกระดูกลดลง ความหนาแน่นของกระดูกลดลง ทำให้กระดูกบางลงแล้วทำให้กระดูกหักง่ายขึ้น นะครับ ส่วนใหญ่ พบในผู้สูงอายุมากกว่า หกสิบ ผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย นะครับ และมีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างล่ะ ที่ทำให้กระดูก พรุน อายุมากขึ้น โรคประจำตัวเช่นเบาหวานโรคข้อต่างๆเกาต์รูมาตอยด์อะไรพวกนี้ โรคต่อมพาราไทรอยด์โรคไทรอยด์แกลนอะไรพวกนี้ โรคเกี่ยวกับต่อมหมวกไต หรือว่าพวกที่ได้ยาสเตียรอยด์ ในพวกที่ต้องได้ยาสเตียรอยด์กดภูมิต้านทานอะไรพวกนี้โดยเฉพาะโรคพุ่มพวง โรคภูมิคุ้มกันทั้งหลายแหล่เนี่ยภูมิแพ้ตัวเองอะไรพวกนี้ ก็ได้สเตียรอยด์เป็นระยะเวลานาน หรือว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายเลย หรือว่าสูงสูบบุหรี่ แล้วก็ดื่มสุราอะไรพวกนี้ก็ทำให้กระดูก พรุน กระดูกบางง่าย นะครับ ปกติกระดูกมันจะสร้าง สร้างมากกว่าทำลายตั้งแต่เด็กจนถึงอายุสามสิบ พออายุสามสิบถึงสี่สิบสร้างกับทำลายพอๆกัน พออายุเกินสี่สิบกระดูกมีการทำลายตัวเองมากกว่าสร้างเพราะฉะนั้นพออายุมากขึ้นก็จะ บางลงเรื่อยๆ อันนี้คือปกติ แต่บางบางรายบางมากกว่าปกติอย่างที่ว่ามีปัจจัยเสี่ยงดังกล่าว นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีการสะสมมวลกระดูกตั้งแต่อายุน้อยๆดีที่สุด เพื่อเป็นทุนเราในภายภาคหน้า นั้นกระดูกตอนอายุน้อยๆจะสะสมมากได้ยังไงก็ต้อง ออกกำลังกายนี่แหละแล้วก็รับประทานอาหารที่มีแคลเซียม นะครับแล้วก็โดนแสงแดด อ่อนๆตอนเช้าๆอะไรพวกนี้ถึงจะทำให้มวลกระดูก เพิ่มแล้วก็แข็งแรง ตั้งแต่อายุน้อยๆ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายตั้งแต่อายุน้อยๆนี่มีจึงมีความสำคัญ นะครับ แล้วกระดูกพรุนมีอาการยังไงบ้างส่วนใหญ่ก็ไม่มีอาการหรอกเพราะว่ามันมันมันไม่ค่อยมีปวดหรืออะไรเท่าไหร่ ไม่มีอาการแต่จะเห็นชัดเจนเมื่อเราหกล้มแล้วก็กระดูกหัก ง่าย โดยเฉพาะกระดูกสะโพกข้อมือ กระดูกสันหลังอะไรพวกนี้ ที่พบได้บ่อย นะครับ คือกระดูกหักเมื่อไหร่ถึงได้รู้ว่ากระดูกพรุนพูดง่าย ทีนี้การวินิจฉัยก็ ก็ใช้รังสีตรวจมวลกระดูกอะไรพวกนี้หรือว่าใช้คำนวณจากปัจจัยเสี่ยงที่กล่าวมาแล้ว นะครับ แล้วเรามีวิธีป้องกันยังไงล่ะ ดีที่สุดคือออกกำลังกายตั้งแต่อายุน้อยๆอย่างที่ว่าแหละ นะครับ ออกกำลังกายยังไงล่ะถึงจะดีก็ต้องลงน้ำหนัก เพื่อเพื่อทำให้ มีการเสริมสร้างกระดูกมวลกระดูกมากขึ้น นะครับ เช่นเดินวิ่งเต้นอะไรพวกนี้ นอกจากนั้นรับประทานอาหารที่มีแคลเซียม เช่นนมปลาเล็กปลาน้อยผักสีเขียวงาดำเต้าหู้ถั่วเมล็ดแห้งอะไรพวกนี้ นะครับ แล้วก็อย่าลืม แดดอ่อนตอนเช้าๆเนี่ย ช่วยเพิ่มวิตามินดีเสริมสร้างกระดูกได้ นะครับ แล้วก็ผู้สูงอายุ ก็ต้องระวังอย่าให้หกล้มเด็ดขาด นะครับ หกล้มทีไรก็หักทุกที นะครับ โดยเฉพาะต้องมีเครื่องช่วยพยุง เดินเหินต้องมีแสงสว่างเพียงพออะไรพวกนี้ แล้วก็ต้องมีพี่เลี้ยง คอยติดตาม นะครับ แล้วอุบัติการของการเกิดกระดูกหักในผู้สูงอายุเนี่ย มากกว่าโรคมะเร็งเสียด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ต้องพึงสังวรไว้ นะครับ การรักษาก็ ส่วนใหญ่เราก็ใช้ยาเป็นหลัก แล้วก็มีทั้งยากิน กับยาฉีด เพื่อเพิ่มมวลกระดูกและมีแคลเซียมอะไรพวกนี้ประกอบ นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ